ครูจะให้ดูหน้าตาของหนังสือทุกครั้งนะครับว่าหนังสือที่จะนำมาสอนหน้า สิบห้า เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ นั่นก็มาต่อกันต่อนะครับนะในหน้าที่ สิบห้า ของ New Say Hello สาม นะครับ ในส่วนที่เป็น Student Book ของชั้นป .สาม นะครับ ก่อนอื่นนั้นคุณครูจะให้ดูหน้าตาของหนังสือทุกครั้งนะครับว่าหนังสือที่จะนำมาสอนหน้า สิบห้า เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ นั่นก็คือหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าในรายละเอียดกันเลย ตัดมาทีละท่อนนะครับ ขยายให้ใหญ่ขึ้นจะได้เห็นชัดเจน ก็คือเรื่องนาฬิกาเพิ่มเติมนะครับคำสั่งว่า listen and answer A or B นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนแปลคำสั่งให้หมดทุกคำสั่งนะครับ ต้องแปลให้ออก listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ answer แปลว่าตอบ ให้ฟังนะครับ แล้วก็ตอบว่าตอบข้อ A หรือข้อ B เช่นเคยนะครับในคลิปนี้นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ คุณครูไม่สามารถเอาแผ่นเสียงมาเปิดให้ฟังได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับ เวลานักเรียนไปเรียนในห้องเรียน คุณครูก็จะเปิดให้ฟังและนักเรียนลองฟังดูนะครับ ว่าคำตอบเป็น A หรือ B โดยการฟังเสียงนะครับ แต่ในที่นี้ไม่เป็นไรคุณครูจะเฉลยให้ทั้ง A ทั้ง B เลยนะครับนะ ตัวอย่างก็คือ example นะครับ แล้วตัวอย่าง it is two fifteen it's นะครับ it is เนี่ยละถ้าเขียนรูปย่ออย่างนี้ต้องอ่านว่า it's it's two fifteen ก็คือสองโมงสิบห้านาทีสองสิบห้าคำว่าสองสิบห้าเนี่ยนักเรียนถ้านะครับ ถ้าเขาไม่ใส่ เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม มา เราก็ไม่ต้องใส่ เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม นั่นก็หมายความว่ามันอาจจะเป็นเวลาตีสองสิบห้าหรือบ่ายสองสิบห้าก็ได้นะครับนะ ความหมายการที่ไม่ใส่ เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม เพราะเขาไม่ได้บอกเหตุการณ์ด้วย แต่ถ้านั่งเรียนหนังสืออยู่นะครับนะสองสิบห้าในที่นี้ก็คือนะครับสิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะนักเรียนต้องดูตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ B นะครับ two fifteen นะครับ ข้อ A นี่ two อะไรครับ two thirty หรือว่า and half past two นะครับ เวลาศูนย์สองสิบห้าพูดได้หลายวิธีนะครับนะ คุณครูก็เลยทำให้ สี่ แบบนะครับนะ It is two fifteen ก็คือเอาตามหนังสือ it's two fifteen แต่คุณครูเขียนเป็นเต็มนะครับนะรูปเต็มมือ it is two fifteen two fifteen คือมันสองสิบห้าสั้นๆไปเลยครับ เป็นที่เข้าใจกัน หรือนักเรียนจะพูดว่า it is a quarter past two quarter แปลว่าอะไรครับนักเรียนแปลว่า สิบห้า นาทีนะครับ a quarter past two ก็คือบ่ายสองสิบห้าหรือว่าสองสิบห้าตีสองสิบห้าช่วงกลางคืนก็ได้นะครับ เพราะเขาไม่ใส่คำว่า เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม หรือจะพูดว่า it is two fifteen a m นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกมามาว่าเป็น พี เอ็ม เราก็ใส่เป็น เอ เอ็ม ก็ได้นะครับนะ ในที่นี้คุณครูสมมุติขึ้นมานะครับนะ นักเรียนอย่าไประบุนะครับว่าเป็น เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม เขาเพราะเขาไม่ไม่ได้ระบุมาให้นะครับ นี่คุณครูสมมุตินะครับ ถ้าเป็นตีสองกลางคืนนะครับนะ หรือ it is two o'clock and fifteen minutes นะครับ It is two o'clock and fifteen minutes นี่แน่นอนเลยนะครับ ก็คือตีสองกลางคืนนะครับนะตีสองนะครับสองนาฬิกาและสิบห้านาที นี่พูดเต็มๆนะครับ อย่างนี้พูดเต็มประโยค แต่เวลาฝรั่งก็จะนิยมใช้กันนะครับ คือพูดสั้นๆนะครับนักเรียนนะ It is two fifteen จบเลยนะครับ ไม่ต้อง It is two o'clock and fifteen minutes มันยาวไป โอเคนะครับ อันนี้คือคุณครูบอกเพิ่มเติมให้ไปสไลด์ถัดไปเลยครับ ภาพต่อมานะครับ ขอให้นักเรียนตอบนะครับ โดยการฟังเสียงจากแผ่นซีดีนะครับนะ แต่ในที่นี้คุณครูบอกให้เลยนะครับ เพราะไม่ได้ฟังเสียง ตามภาพนะครับ นาฬิกา เก้าจุดสิบ นนะครับ เก้า ศูนย์เก้าจุดสิบ นนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรครับ พูดสั้นๆ พูดว่า it's nine ten แค่นี้เลยจบเลยนะลูกนะ it's nine ten จบเลย ส่วนภาพนี้ก็เหมือนกันนะครับ ห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ ไม่รู้ว่า เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม เพราะฉะนั้นเราก็พูดสั้นๆเลยว่า it's five ten แค่นี้เลยจบเลยนะลูกนะ ตอบสั้นๆ it's five ten นะครับ ห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ ถ้าถ้าฝรั่งก็ถามเรา what time is it นะครับ what time is it now เราดูนาฬิกาปั๊บก็ตอบไปเลยนะครับ it's five ten นะครับ ก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ในช่วงในช่วงเย็นนะครับ เพราะตีห้าคงยังไม่มีใครตื่นไปเจอกับฝรั่งนะครับ แต่เป็นไปได้นะครับตีห้าก็ไปเจอกันได้ แต่ในที่นี้ถ้าเขาไม่บอก เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม เราก็พูดตามนี้นะครับอ่ะต่อไปครับผม ตามภาพนะครับ นาฬิกาภาพแรกก็คือเวลา เก้านาฬิกาตรง เก้านาฬิกาตรงนะครับ เราก็พูดสั้นๆเหมือนกันนะครับว่า it's nine o'clock ต้องใส่คำว่า o'clock นะครับนะ ถ้า เก้านาฬิกาตรง หรือว่า หนึ่ง หนึ่งนาฬิกาตรง สอง ตรง สาม ตรง สี่ ตรงนะครับ ต้องใช้ o'clock นี่ก็เหมือนกันนะครับ สามนาฬิกาตรงก็ it's three three o'clock นะครับ เวลา สามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะครับผม เพราะเขาไม่ได้บอกว่า เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม นะครับ ถ้าเป็น พี เอ็ม เราก็จะได้รู้ว่าเป็นเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ โอเคครับ ไปต่อครับผม ข้อต่อมานะครับ นี่ก็หกนาฬิกาตรง ส่วนภาพนี้ก็หกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือหก หกโมงครึ่งนะครับ หรือตีหกครึ่ง เราก็พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า it's six o'clock นะครับหกโมงตรง หรือถ้าหกโมงครึ่งนะครับ พูดได้สองแบบนะครับ พูดว่า it's six thirty it's six thirty นะครับ thirty แปลว่าสามสิบหรือเราจะพูดว่า it's half past six it's half past six half แปลว่าสามสิบนะครับ แปลว่าครึ่ง it's half past six ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือหกนาฬิกาผ่านไปสามสิบนาที ก็แปลว่า ศูนย์หกจุดสามศูนย์ น โอเคนะครับอ่ะมาดูข้อต่อไปนะครับ สี่จุดสิบห้า กับ สี่จุดสี่ห้า สี่จุดสิบห้า เราก็พูดสั้นๆว่า it's four fifteen it's four fifteen four แปลว่าสี่ fifteen แปลว่าสิบห้าหรือถ้าสี่ สี่สิบห้าก็ it's four forty-five เห็นไหมครับ forty แปลว่าสี่สิบ five แปลว่าห้า it's four forty-five แต่เว้นวรรคนิดหนึ่งนะครับนะ it is it's four forty-five อย่าเว้นวรรคผิดนะครับนะถ้าเว้นวรรคผิดเป็น it's four forty แล้วก็ five ไม่ได้นะครับนะ ต้องเว้นวรรคให้ถูก โอเคครับ เรื่องนาฬิกาก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับนะไปหน้าสุดท้ายเลยนะครับ นั่นก็คือ แปดยี่สิบ กับ แปดสามสิบ แปดยี่สิบ เราก็พูดได้สั้นๆว่า it's eight twenty นะครับ เว้นวรรคให้ดีนะครับ it's eight แล้วก็เว้นวรรคเป็น twenty นะครับ ส่วน แปดสามสิบ นะครับ พูดเป็น it's eight thirty ได้ หรือจะพูดอีกแบบว่ายังไงครับ พูดว่า it's a half and half past eight it's and half past eight ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือแปดโมงผ่านไปครึ่งนะครับ half แปลว่าครึ่ง ก็คือแปดโมงครึ่งนั่นเอง โอเคนะครับ เรื่องนาฬิกาวันนี้คุณครูก็นำมาสอนให้กับนักเรียนชั้นป สาม นะครับ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็วันนี้ก็จะจบการสตรีมสดด้วยนะครับ เพราะคุณครูเตรียมเอกสารไว้ห้าหน้านะครับนะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมสตรีมสดอยู่ สามสี่ ท่าน หรือท่านผู้ปกครองนะครับนะ ตอนนี้ก็ขอเรียนแจ้งให้ทราบว่าคุณครูอภินันท์ได้นำเอาหนังสือ New Say Hello ป หนึ่ง สอง สาม มาสอนให้ด้วยนะครับนะ มีนักเรียนหลายคนนะครับ ถามมาว่าต้องการที่จะดูหนังสือหน้านั้นหน้านี้นะครับ ตอนนี้คุณครูอภินันท์ได้รวบรวมลงใน playlist นะครับ เมื่อท่านเข้ามาในช่อง krunan Channel นะครับ ให้ไปดูใน playlist ได้เลยนะครับนะว่า New Say Hello หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้าเออตั้งแต่เล่ม หนึ่ง ถึงเล่ม หก นะครับ คุณครูจัดแบ่งเป็นกลุ่มๆไว้แล้วนะครับนะ เล่ม หนึ่ง ในส่วนที่เป็น Student Book ในส่วนที่เป็น Workbook ก็แยกให้ละเอียดเลยนะครับ ก็เข้าไปดูใน playlist ได้เลย คุณครูก็จะลงให้ทุกหน้าเลยนะครับนะตั้งแต่หน้าหนึ่งจนจบเล่มนะครับนะนักเรียนคนไหนที่ยังหาไม่เจอนะครับ เข้าไปดูใน playlist ได้เลย โอเคครับวันนี้ก็นะครับนะ ขอจบนะครับการสตรีมสดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ปกครองหรือนักเรียนทุกๆคนนะครับ ที่กดติดตามช่อง krunan Channel นะครับ ก็ขอให้บอกต่อนะครับนะ ถ้าเห็นว่าคุณครูสอนแล้วเข้าใจดีมีประโยชน์นะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ วันนี้ครับก็ขอจบการสตรีมสดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.